6ตำนานสมบัติแห่งท้องทะเลในราชันเร้นลับ ไม่ว่าจะเป็นเกมภาพยนตร์หรือแม้กระทั่งแอนิเมะก็ตามนะครับผมที่มีธีมเกี่ยวกับท้องทะเลแล้วนั้น สิ่งที่พ่วงมาด้วยนะครับผมกับธีมแห่งท้องทะเลนะก็คือตำนานสมบัติแห่งท้องทะเลนั่นเอง แล้ววันนี้ก็ผมเราจะมาพูดถึง 6 ตำนานสมบัติแห่งท้องทะเลนะครับผมในราชันเร้นลับ ซึ่งเอาเข้าจริงตำนานสมบัติแห่งท้องทะเลมันมีมากกว่า 6 เรื่องนะแต่ว่าเรื่องที่มันนิยมเล่ากันมากที่สุดนะครับผมมีอยู่ 6 เรื่องด้วยกัน โดยตำนานเรื่องที่1นะผมก็คือว่ากันว่าในช่วงปลายยุคที่ 4 นั้นก่อนที่เทพแห่งความตายครับผมจะได้แตกดับเทพแห่งความตายนะครับผมได้ทำการทิ้งสมบัติเอาไว้ในทะเลความคลุ้มคลั่งและว่ากันว่าคนที่จะหาสมบัติของเทพแห่งความตายเจอนั้นจะเป็นที่ต้องมีกุญแจของเทพแห่งความตาย ซึ่งในปัจจุบันนะครับผมก็ได้มีผู้คนมากมายในการตามหากุญแจดอกนี้ แต่ก็ไม่มีใครล่วงรู้นะผมว่ากุญแจแท้จริงแล้วมันหน้าตาเป็นยังไง เรื่องราวที่สองนะผมนั่นคือน้ำพุแห่งความเยาว์วัยว่ากันว่านะครับผมได้มีน้ำพุที่ได้ทำการดื่มแล้วจะทำให้อายุนั้นดูเยาว์วัยมากยิ่งขึ้น โดยว่ากันว่ามันได้ถูกซ่อนอยู่ในส่วนลึกของทะเลโซเนีย และว่ากันว่า1ใน4จักรพรรดิโจรสลัดอากาลิโกเขาและผมได้ถูกขนานนามว่าเป็นราชาอมตะ ว่ากันว่าเขาก็ได้ทำการดื่มน้ำพุแห่งความเยาว์วัยนี้ไปด้วย เรื่องที่3นะก็ผมนั่นก็คือสมบัติของจักรพรรดิโซโลมอน ว่ากันว่าในยุคสมัยที่จักรพรรดิโซโลมอนนั้นล่มสลายเหล่าราชวงศ์นั้นได้ทำการหอบสมบัติที่ว่ากันว่าทวยเทพยังต้องอิจฉาเข้าไปในทะเลแห่งหมอกมายาแล้วรอคอยโอกาสที่จะกลับมาฟื้นฟูราชวงศ์อีกครั้งหนึ่ง และว่ากันว่าสมบัติชิ้นนี้นั้นอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ1ใน4จักรพรรดิโจรสลัดเนสโซโลมอน โดยฉายาของเขานั้นก็คือราชาแห่ง5ท้องทะเล โดยว่ากันว่าเขานั้นได้ทำการได้รับมรดกบางส่วนของจักรพรรดิโซโลมอนไป เรื่องที่4นะผมนั่นคือสมบัติของจักรพรรดิทันโซเซต โดยจักรพรรดิทันโซเซตนะครับผมเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายแห่งยุคที่ 4 โดยว่ากันว่าองค์จักรพรรดิองค์นี้นั้นทำการสร้างเรือลำใหญ่ขนาดมหึมา ขนาดเท่าเมืองเลยทีเดียว และทำการขนสมบัติมีค่าเอาไว้บนเรือ แต่ว่ากันว่าเรือลำนี้ผมพร้อมกับเหล่าลูกเรือและราชวงศ์นั้นไม่ได้ไปถึงที่หมาย เรือนั้นกลับหายไปเฉยๆ จนทุกวันนี้ก็ยังไม่พบร่องรอย แต่ว่ากันว่ามีคนแอบอ้างอยู่บ่อยว่าได้เห็นเรือลำนั้น เรื่องที่ 5 นครนิวินในตำนาน โดยว่ากันว่าในสมัยก่อนนะผมในทะเลแห่งหมอกมายา ได้มีอาณาจักรหนึ่งนะครับผมที่มีชื่อว่านิวิน โดยว่ากันว่าอาณาจักรนิวินนะผมเต็มไปด้วยของแปลกๆและทรัพย์สมบัติมากมาย โดยได้มีคนแอบอ้างอยู่บ่อยๆนะครับผมว่าพวกเขานั้นได้ไปพบเจอกับของแปลกๆในทะเลแห่งหมอกมายา ที่บ่งชี้ว่าของเหล่านี้นะครับผมมาจากนครนิวินที่สาบสูญและเรื่องที่6นะครับผมเรื่องสุดท้ายและทุกคนในเรื่องราชันเร้นลับแล้วผมให้ความเห็นตรงกันว่าเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นความจริงมากที่สุดแล้วมากกว่าจะเป็นตำนานที่เลื่อนลอยนั่นก็คือเรื่องราวของเรือลอเร็วที่สาบสูญนั่นเองโดยว่ากันว่าเรือลอเร็วนะครับผมเป็นเรือที่ได้บรรทุกขนทรัพย์สมบัติทองคำเอาไว้มากมาย แต่ว่าเรือลำนี้นะครับผมในขณะที่กำลังมุ่งหน้าไปยังบายานตะวันออกก็ได้จมลงในทะเลโซเนีย หรือไม่ก็ทะเลความคลุ้มคลั่งและว่ากันว่าทรัพย์สมบัติที่อยู่ในเรือลอเร็วนะผมสามารถซื้อคฤหาสน์ได้พันหลังได้อย่างสบาย และนี่ก็ผมนั่นก็คือเรื่องราวตำนานมหาสมบัติแห่งท้องทะเลในราชันเร้นลับ